สรุปแนวทางการหารือ กำหนดราคาอ้อยและผลตอบแทน หักเท่าไหร่อ้อยไฟไหม้ปนเปื้อน ได้หรือไม่เงินอ้อยสด120บาท เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีการสรุปแนวทางการหารือนะครับกำหนดราคาอ้อยและผลตอบแทนนะครับการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายนะครับในส่วนของพี่น้องชาวไร่อ้อยในปีการผลิต 2567/68 นะครับปีการผลิตหน้าซึ่งมีการประชุมครั้งที่2นะครับในวันจันทร์ที่17มิถุนายนในปี 2567 นะครับที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับการหารือนะครับสรุปออกมา3เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับจะมีประเด็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในประเด็นที่1นะครับเห็นควรยกเลิกนะครับในเรื่องของการกำหนดราคาอ้อย2ราคานะครับแยกราคาอ้อยสดนะครับและราคาอ้อยไฟไหม้เนื่องจากการคำนวณนะครับมีความซับซ้อนนะครับและความยุ่งยากที่จะทำความเข้าใจนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ สำหรับในเรื่องที่2นะครับในเรื่องของการหักเงินค่าอ้อยไฟไหม้นะครับอ้อยยอดยาวมีสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนนั่นเองครับจะหักอยู่ที่อัตราตันละนะครับ60บาทต่อตันโดยจะนำเงินที่หักได้นะครับส่งเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อเฉลี่ยนะครับคืนอ้อยสดทั่วประเทศโดยมีทางภาครัฐนะครับเติมเงินให้ครบ120บาทต่อตันนั่นเองครับ และในเรื่องที่3นะครับจะเป็นในส่วนของเงินอ้อยสด120บาทนะครับโดยจะให้นำเสนอนะครับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับส่งโรงงานนั่นเองครับในส่วนของฤดูการผลิตนะครับปี 2566/67 ปีการผลิตที่ผ่านมานั่นเองครับโดยได้เสนอนะครับไปพร้อมกันนะครับกับข้อเสนอนะครับในปี 2567/68 นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวอันดีนะครับของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับที่ตัดอ้อยสดนะครับส่งให้กับทางโรงงานก็ยังรอเงินส่วนตรงนี้อยู่นะครับซึ่งก็ภาวนาว่าจะให้ได้รับในส่วนของเงินตรงนี้นะครับกับทางรัฐบาลนะครับก็ขอให้เสนอในส่วนของตรงนี้นะครับผ่านคณะครม.นะครับและอนุมัติโดยเร็วนั่นเองครับ ทางสน.นะครับจะนำเสนอข้อหารือของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับทั้ง3เรื่องนี้นะครับโดยเสนอต่อทางเลขาสน.นะครับและทางปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเพื่อดำเนินการนะครับตามขั้นตอนต่อไปนั่นเองครับ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับหวังว่าในส่วนของข่าวในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเป็นอย่างมากนะครับซึ่งทางเรานะครับหากมีการอัปเดตข่าวสารมานะครับจะรีบแจ้งนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันโดยทันท่วงทีนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเราและพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ